รีวิวบรรยากาศงานย่าโมโคราช หกสิบเจ็ด มาแล้ว จัดใหญ่ สิบสอง วัน สิบสอง คืนในงานจะมีอะไรบ้างตามรีวิวแอดมันเลย ปีนี้บอกเลยว่าจัดใหญ่สมศักดิ์ศรีหลานย่าโมไม่แพ้ปีไหน รำบวงสรวงสุดยิ่งใหญ่จากสตรีกว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อย คน ไหนใครมาร่วมรำถวายย่าบ้างมารายงานตัวได้เลย พิธีเปิดตระการตาพลุสี่มุมเมืองจัดทั้งหมด สี่ รอบ วันที่ ยี่สิบสาม เวลาทุ่มครึ่งจนถึงทุ่มสี่สิบ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด เวลา สองทุ่มสิบห้า ถึง สองทุ่มยี่สิบห้า และครั้งแรกงานย่าโมกับโดรนโชว์แปรอักษรกว่า ห้าร้อย ลำ เขาจะแสดงทั้งหมด สอง ชุดจำนวน สาม รอบด้วยกัน วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บินโดรนชัยชนะของวีรสตรีฉลองวันแห่งชัยชนะ และวันที่ ยี่สิบห้า บินโดรนถิ่นของดีสวัสดีโคราช บอกเลยว่าหาโอกาสชมยากมากต้องมาชมด้วยตนเอง สวยงามประทับใจสุดๆ สายนักกินไม่ต้องห่วงโซนของกินรอบงาน ทางฝั่งคูเมืองหน้าวัดสุทธาจินดาจะเป็นตลาดน้ำย้อนยุค เดินเล่นชิมของอร่อย feel ดีริมน้ำของอร่อยราคาน่ารักมาก มาต่อถนนคนเดินย้อนยุคถนนราชดำเนินหน้าวัดสุทธาจินดา ของกินเยอะมากพ่อค้าแม่ขายไปขายอะไรตรงไหนในงาน มาฝากร้านใต้คลิปได้เลยนะ และโซน food truck street ถนนราชดำเนินแยกคลังใหม่ไปจนถึงหน้าวัดสุทธาจินดา แทบจะรวมพล food truck ร้านอร่อยมาทั้งจังหวัดแล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดแขกเพื่อนชวนแฟนพาครอบครัวมาร่วมฉลองวันแห่งชัยชนะกับงานย่าโมโคราช หกสิบเจ็ด งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายน หกสิบเจ็ด แล้วตามมาเดินเที่ยวงานกันนะเลย